TAL Education คือธุรกิจเกี่ยวกับการศึกษา ซึ่งมีสินค้าและบริการก็คือการติวหนังสือให้กับเด็กๆชาวจีน รู้หรือไม่ว่าธุรกิจติวเตอร์อย่าง TAL นั้นมีมูลค่ากิจการกว่า หนึ่ง ล้านล้านบาท ซึ่งถือว่าใหญ่พอๆกันกับปตท บริษัทพลังงานอันดับหนึ่งของประเทศไทย แล้วบริษัทนี้มีความน่าสนใจอย่างไร ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง TAL Education มีชื่อเต็มๆว่า Tomorrow Advancing Life Education เป็นบริษัทติวเตอร์รายใหญ่ของโลกจากจีน ก่อตั้งขึ้นโดยคุณจางปังซิ่น ย้อนกลับไปในปี สองพันสอง ตอนนั้นคุณจางปังซิ่นกำลังเรียน เอ็ม บี เอ และได้ทำงานพาร์ทไทม์หลายงาน เพื่อเป็นทุนในการเรียนของเขา และหนึ่งในงานพาร์ทไทม์นั้นก็คือการติวหนังสือให้กับเด็กนักเรียน ผลปรากฏว่าเด็กที่เรียนกับคุณจางปังซิ่นสามารถสอบคะแนนวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยได้ระดับท็อป ก็เลยทำให้มีเด็กกลุ่มอื่นๆเนี่ยให้ความสนใจอยากมาเรียนพิเศษกับคุณจางปังซิ่นมากยิ่งขึ้น หลายคนอาจเคยได้ยินมานะคะว่านักเรียนชาวจีนเนี่ยเรียนกันหนักมาก เพราะว่าชาวจีนนั้นมีความเชื่อค่ะว่าการศึกษาที่ดีนั้นจะช่วยยกระดับแล้วก็เปลี่ยนฐานะของคนคนหนึ่งได้เลยทีเดียว ซึ่งแนวความคิดแบบนี้เนี่ยแหละค่ะที่ทำให้ธุรกิจการศึกษาโดยเฉพาะโรงเรียนติวเตอร์นั้นมีการเติบโตสูงมากทำให้เขาและเพื่อนอีกคนนะคะตัดสินใจออกมาก่อตั้งบริษัทโรงเรียนติวเตอร์ขึ้นในปี สองพันสาม นะคะ แล้วก็เปิดสาขาแรกขึ้นที่เมืองปักกิ่งเมืองหลวงของประเทศจีนค่ะ โดยใช้ชื่อแรกว่าเฉวยเอ๋อซื่อ ไม่นานนักนะคะ ธุรกิจของเขาก็เริ่มขยายเป็น สี่ สาขา อย่างไรก็ตามค่ะ คุณจางปังซิ่นนั้นกลับตัดสินใจที่จะปิดโรงเรียนสอนพิเศษไป สอง สาขาด้วยกัน เพราะเขานั้นเกรงว่าทรัพยากรที่มีในขณะนั้น เขาไม่สามารถที่จะรักษาคุณภาพการสอนให้กับนักเรียนได้ ในตอนนั้นนะคะ เขาเชื่อว่าการที่จะรักษาแบรนด์ของธุรกิจให้เติบโตอย่างยั่งยืน สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการรักษาคุณภาพมากกว่าการขยายสาขาเพื่อทำกำไร กิจการของคุณจางปังซิ่นนะคะ เติบโตขึ้นค่ะ จนในปี สองพันสิบ นะคะ เขาก็ได้ตัดสินใจนำธุรกิจโรงเรียนกวดวิชาที่ขณะนั้นชื่อว่าเฉวยเอ๋อซื่อนะคะ เข้าไประดมทุนในตลาดหุ้นนิวยอร์ก โดยมีมูลค่ากิจการในเวลานั้นเนี่ย สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท ก่อนที่ในปี สองพันสิบสาม นะคะ บริษัทจะเปลี่ยนชื่อมาเป็น TAL Education จนถึงทุกวันนี้ ปัจจุบัน TAL Education นั้นให้บริการรับติวเด็กนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นประถมไปจนถึงระดับชั้นมัธยม โดยมีวิชาที่ติวได้แก่คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ฟิสิกส์ เคมี ชีววิทยา โดย TAL Education นั้นให้บริการการเรียนการสอนทั้งในแบบออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ค่ะ โดยนับตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทนะคะจำนวนสาขาของโรงเรียนกวดวิชาเนี่ยเติบโตขึ้นถึง หก เท่าค่ะ โดยปี สองพันสาม นะคะมีจำนวนสาขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม แห่ง และในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมามีจำนวนสาขาถึง เก้าร้อยสามสิบหก แห่ง ปัจจุบัน TAL Education นั้นมีสาขากระจายอยู่ใน เก้าสิบ เมืองในประเทศจีน แต่สาขาส่วนมากของ TAL Education จะอยู่ใน ห้า เมืองหลักของจีน นั่นก็คือปักกิ่ง เซี่ยงไฮ้ กวางโจว เซินเจิ้น และนานจิง มาดูที่รายได้และกำไรของ TAL Education ค่ะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ รายได้อยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท กำไร สามพันสี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาท ปี สองพันสิบแปด รายได้อยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท กำไรอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบ ล้านบาท ปี สองพันสิบเก้า รายได้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อย ล้านบาท กำไรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท ขณะที่รายได้ทุกๆ หนึ่งร้อย บาทของ TAL Education นะคะ จะมาจากรายได้ที่เกิดขึ้นจากการเรียนการสอนในห้องเรียนเนี่ย เจ็ดสิบห้า บาท รายได้จากการสอนตัวต่อตัว แปด บาท แล้วก็รายได้จากการสอนออนไลน์ สิบเจ็ด บาท อีกเรื่องที่น่าสนใจนะคะ ก็คือนับตั้งแต่ TAL นั้นเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะคะ มูลค่ากิจการของเขาก็เพิ่มขึ้นกว่า สามสิบเจ็ด เท่าแล้วค่ะ จนทำให้ปัจจุบันนี้นะคะ Market Cap โดยรวมของเขาแตะระดับเกือบ หนึ่ง ล้านล้านบาทแล้ว ซึ่งก็มีมูลค่าพอๆกันกับปตท.บริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่อันดับหนึ่งของไทย ความยิ่งใหญ่ของ TAL Education นะคะ ทำให้วันนี้ค่ะ ผู้ร่วมก่อตั้งอย่างคุณจางปักซิ่นนั้น ถือว่าเป็นหนึ่งในนักธุรกิจที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศจีน โดยมีมูลค่าทรัพย์สินทั้งหมดกว่า สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท เรื่องนี้ก็ทำให้เห็นนะคะว่าถ้าเรามองออกว่าคนวงกว้างนั้นให้ความสำคัญกับเรื่องอะไร แล้วธุรกิจที่เราทำนั้นสามารถตอบโจทย์ความสำคัญเหล่านั้นของคนในวงกว้างได้ ธุรกิจของเราก็มีโอกาสการเติบโตที่สูงมาก อย่างที่คุณจางปังซิ่นนั้นได้มองเห็นนะคะว่าคนจำนวนมากในประเทศจีนให้ความสำคัญกับการศึกษา และเขาก็สร้าง TAL Education ขึ้นมา จนวันนี้ธุรกิจโรงเรียนติวเตอร์ของเขาก็กลายเป็นบริษัทมูลค่าล้านล้านบาทไปแล้ว การลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรกดติดตามลงทุนแมนได้ในทุกช่องทาง เริ่มจาก Subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube ของลงทุนแมนไว้ตอนนี้เลย